พี่น้องตอนนี้เฮาได้ให้สามีเพิ่นต่อก๊อกน้ำให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อก็สิบ่ได้หิ้วน้ำไปหดให้มันเมื่อยอีกแล้วเนาะจ้าที่เฮาต่อขึ้นมาหดผักก็สิเป็นน้ำสระอยู่ใกล้ๆสวนผักนี่แหละจ้าตอนนี้เฮาก็ได้เริ่มปลูกของหลายแล้วเนาะจ้าเฮารู้สึกว่าหิวน้ำหดบ่ไหวแล้วก็เลยตัดสินใจต่อก๊อกน้ำเลยจ้านี่สวนผักของเฮาหญ้าก็เริ่มเกิดหลายบักคักเลยที่เฮาว่าสิปลูกบักถั่วนั่นหญ้าก็เกิดหนาหนาๆได้จังได้จังสิเสียออกแล้วเอาหลายกระดอกกระเดียแต่ว่าเฮาก็ได้ปลูกถั่วฝักยาวไว้แล้วละแรกก็ว่าสิเสียหญ้าออกให้มันเบิดก่อนจังสิปลูกเนาะค่ะว่าคิดไปคิดมาคันสิเสียหญ้าออกให้มันเบิดก็คือสิบ่ได้ปลูกง่ายหวะก็เลยเสียหญ้าออกแต่หม้องที่เฮาสิปลูกเนาะจ้าเสียหญ้าออกแล้วเฮาก็ขุดเป็นหลุมปลูกเอานั่นนะจากนั้นเฮาก็จังสิคอยมาเอาหญ้าออกทีละน้อยเนาะจ้าก็จังสิบ่ได้เสียเวลานั่นนะคันถ้าเอาหญ้าออกเบิดก็คือสิบ่ได้ปลูกพอดีนี่ก็อากาศดีเนาะจ้าเป็นสีบดๆบ่ค่อยมีแดดก็เลยออกมาเสียหญ้าออกจากผักที่เฮาปลูกไว้นั่นนะโซนนี้เฮาก็จะปลูกเป็นอีตูไทยอีตูลาวแล้วก็บักเขือแล้วก็บักฮุงเนาะจ้าว่าต้นนี้หญ้าก็เริ่มท่วมแล้วเนาะจ้าเฮาก็เลยว่าสิมาเสียหญ้าออกก่อนเฮาจังสิเอาฝุ่นมาใส่นั่นนะว่าต้นกะเพราของเฮาที่เอามาปลูกก็เริ่มจะติดหากแล้วก็กะว่าสิเสียหญ้าออกให้มันเบิดแล้วก็เอาฝุ่นขี้งัวมาใส่เนาะจ้าให้มันงามๆกะเพราที่เฮาเอามาปลูกนี่สิเป็นกะเพราป่าเด้อสิมีความหอมแล้วก็เผ็ดมากๆเลยที่ว่าป่าอยู่ในบ้านเพิ่นมีอีตูพันธุ์นี้เนาะจ้าเพิ่นปลูกอยู่ทงออกไปตัดหญ้าอยู่ทงเฮาก็เห็นเบี้ยมันหลายนั่นน่ะเฮาก็เลยออกไปขอเพิ่น
เฮา น้ำ เฮา ตอน มอง เฮ็ด หัก ที่แรก แต่ว่า เฮา เสีย หลัง มัน มือ เฮา ทาง แต่ว่า เพราะว่า เฮา ต้น พอดี เอาออก อีตู
ไทยพันธุ์นี้ก็สิบ่ค่อยมีไผมีเด้หายากคือหยังนี่
อีตู
ไทยที่เฮาซื้อมาแต่ตลาดเอามาหว่านบ่หอมส่ำนี่เด้อมีกลิ่นบ่มีรสชาติอีหยังเลยก็ว่าได้เนาะจ้าซื้อมาปลูกแล้วได้ลกถิ่มเบิดเพราะว่ามันบ่หอมแหมใส่ต้มใส่แกงก็อยู่ซื่อๆอยู่บ่มีความหอมอีหยังเลยเฮาก็ได้ให้ย่าอยู่สวนข้างๆเพิ่นมาเกี่ยวเอาหญ้าอยู่ในสวนเฮาเนาะจ้าว่าก็สิอยู่เลาะๆทางอยู่ใกล้ๆสวนผักเฮานี่แหละแนมเบิ่งแล้วมันบ่ค่อยงามหูงามตานั่นน่ะก็เลยให้เพิ่นมาเกี่ยวออกแรกเฮาก็ว่าเฮาสิเกี่ยวเองนั่นล่ะก็จักยามใดบุหายามว่างๆก็คือสิยากเนาะค่ะหญ้าก็คือสิแก่เบิดนั่นนะก็เลยบอกให้ย่าเลามาเกี่ยวเอาเลยแต่นั่งเสียหญ้าไปสักพักฟ้าก็แป้นออกแป้นออกแดดก็ออกบ่อย่างแฮงเลยบัดที่นี่ก็เลยเซาเสียหญ้าก่อนเนาะค่ะเพราะว่าแดดมันแห้งเดี๋ยวมันสิเป็นลมแต่เฮาออกจากสวนผักแล้วแนมไปก็เห็นหน่อไม้กำลังยาวด้วยเนาะค่ะก็เลยถือเสียมน่ะไปสับเอาเลยเนาะค่ะพอดีแหละได้แกงกินแลงที่มันอยู่ใกล้ๆสวนผักเฮาน่ะก็สิมีออกอยู่
บ่มี เคย นี่ อาที่ ที่แรก เฮา พอ เฮา เฮา ตอน
สองสามหน่อเนาะจ้าแต่ว่ามีหน่อใหญ่อยู่หน่อนึงก็เลยสับหน่อใหญ่มาหน่อเดียวเนาะจ้าเหลือนั่นเฮาก็เอาไว้ให้มันยาวกว่านี้ก่อนที่นี่เฮาก็จะย่างมาเลาะเบิ่งกอที่อยู่หลังบ้านสวนของเฮาเนาะจ้ากอนี่ก็ออกหลายคักคือกันค่ะพี่น้องแต่ว่าก็บ่ทันยาวแฮงปานใดว่าก็สิมีอยู่หน่อนึงเนาะจ้าที่ใหญ่กว่าหมู่เฮาก็เลยสิสับเอาหน่อนี้แหละเฮาก็จะได้หน่อไม้สองหน่อใหญ่ๆก็พอดีแกงเลยติล่ะขนาดสับหน่อไม้ซื่อๆก็บ่มีแฮงฮอดสับได้ข่อยก็ได้แต่นางก็สิบ่อยู่เนาะเดือหน้าเดือหลังอยู่ค่ะพี่น้องช่วงนี้เมนูหน่อไม้ก็สิเข้าดุแน่เด้อก็แกงเด้อก็หมกเด้อก็ต้มแจ่วป่นแจ่วกะปิไปเนาะค่ะชื่อว่าหน่อไม้เฮ็ดเมนูใดก็แซ่บเด้ถ้ามันออกหลายๆกินบ่ทันเฮาก็สามารถเฮ็ดเป็นหน่อไม้ส้มไว้ถ้ากินก็ได้เนาะค่ะไม้ส้มแกงใส่ปลาทูแกงใส่ไก่ก็แซ่บดีคือกันเด้อแต่เฮาได้หน่อไม้แล้วเฮาก็จะถือหน่อไม้ไปใส่กระแจงรถมอเตอร์ไซค์เลยเพราะว่าเฮาบ่มีของใส่เนาะค่ะเฮาบ่ได้เอากระตาออกมานำตอนนี้ก็เกือบถึงเวลาที่สิไปหับอีหลาน้อยนาขวัญมาแต่โรงเรียนแล้วเนาะค่ะก็จะเอาหน่อไม้เข้าไปไว้เฮือนก่อนแต่มาฮอดเฮือนแล้วเฮาก็เลยมาดังไฟไว้เนาะค่ะแรกเฮาก็ว่าเฮาสิต้มเอานั่นแหละแต่คิดไปคิดมาเผาเอาดีกว่ามันจังหอมดีเฮาสิดังไฟเติด
เฮา ที่ ก็ แต่ว่า เบิ่ง อัน ช่วง ขึ้น แต่ หน่อ พอ เพราะว่า เฮา พอ ที่ ว่า
เฮาก็ย้านไปฮับอีหล่าน้อยบ่ทันเนาะค่ะย่าเฒ่าเพิ่นก็ได้อยู่หลังบ้านพอดีเนาะค่ะ
ค่ะ
เฮาก็เลยเอิ้นบอกเพิ่น เขาดังไฟไว้ ถ้าไฟติดก็เผาหน่อไม้ให้แหน่เด้อ เขาสิไปฮับนาขวัญก่อน เพิ่นก็เลยว่า เออเออ ไปๆ เดี๋ยวสิเผาให้ดอก พอแต่เฮามาฮอดโรงเรียน นาขวัญเพิ่นก็เลิกเรียนพอดีเนาะค่ะ พอแต่ออกจากโรงเรียนได้ก็แล่นเข้าร้านเครปเลย บ่เคยพลาดจักมื้อ แล้วก็เบิ่งหน้าเพิ่นทาแป้งแหม ปานว่าผีหลอกอะลูโลด สงสัยครูสิเทใส่มือแล้วก็ให้ทาเองล่ะคือ หน้าก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ สำหรับคลิปนี้เฮาก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่ เพื่อสิได้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไป คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า